นั่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
กราบลงเอา จับเอาขันดอกไม้ให้หน่อย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาสสันตุ บาปะโรโค บาปะโทโส บาปะโมโห บาปโบราณกรรม บาปแต่ปีนี้เดือนนี้ ยามนี้เวลานี้ ที่ลูกเต้าลูกหลาน ญาติพี่น้อง ได้สร่างพลั้งพลาด ได้ประมาทต่อหน้า คุณพ่อฉิ่ง สีนนเฮือง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขออโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปข้อง และจองเวรซึ่งกันและกัน ก็ข้าเถิด เอากราบลงเทื่อหนึ่ง สาธุ เอารวมธูป รวมกันเป็นธูปไปวางไว้หั้น แล้วก็ลุกขึ้น ลุกขึ้น ยก ลุกขึ้น ลุกขึ้นเลย เอารวมธูปมา
มา ธูปมา มานี่ มานี่
ยก ยก ยกเลย ยกขึ้น ลุกขึ้น ลุกละ ลุกขึ้นหมดน่ะ ลุกขึ้นนั่น สองคนน่ะ ลุกขึ้นนำกัน ยกแรงสั่นน่ะ
ย่าง ย่างเรื่อยๆ ย่าง
เพิ่นเฮ็ดดีแต่ละเนาะ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดดีแต่ละ
เป็นประเพณี
อยู่บ้านเพิ่นสิเอามาตั้งไว้หม่องเดียว แล้วก็พระเพิ่นก็สิย่างมาส่งเอาเด้ เพิ่นเฮ็ดดีๆ
อันนี้ประเพณีของเรา ต้องยกแล้วก็ ให้เพิ่น สงบัดนี้ก็มาวางไว้ให้ญาติลูกเต้าลูกหลานมาสง
มาพี่จุดแล้วมาพี่จุดไปมา ไปมาให้พญาครู
เอาคันแรกแล้วก็เอามาให้พ่อใหญ่นี่สงก่อนละ เอามาให้พ่อใหญ่สงก่อน เอาคุณพ่อ สงอัฐิ สาธุสาธุ
ยกมาบัดนี้ย่างคือซ้ำย่างให้
เอา
ถวายพระเนี่ยย่างเรื่อยๆย่างเรื่อยๆยกกำบังละ
เอาสงนี่แหละสง สงอยู่ก็มองละลุกขึ้นลุกขึ้นไปพุ่นเนี่ย
อันนี้ย่าง
ลุกขึ้นไป
นาคนี่ย่าง ยกย่าง
เอาสงสงแน่หน่อย
จมไปเลย ไปยับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ยับลุกขึ้นลุกขึ้นที่เขาละ เอาสงไปเรื่อยๆเรื่อย
ๆย่างลุกย่าง ย่างย่างย่าง ย่างสิเร็วๆจังน้อย เวลาอะไรเฝ้าเด้อยกย่าง
ฮ้อนบ่อินเดียเฝ้าแน่ อินเดียฮ้อนบ่ อินเดียฮ้อนบ่ ฮ้อนอยู่ มองฮ้อนมองหนาวคือกันนี่แหละกับบ้าน
ยกย่างยกย่าง ย่างย่างเลยย่างไปเรื่อยๆผู้ใดว่าจะหน่อยย่างเลย
5:02 พอดีพอทันโดนดอก <laughs> 11 นาฬิกาแม่มัน5:02
ส่งลงไปนะ
แล้วไป ใกล้แล้วก็ใกล้เร็วๆมันมาใกล้ซาๆที่ใกล้เร็วๆ เอาละคุณพ่อ เอาละคุณพ่อ เอาแล้วแล้วก็ยกมาพี้เด้อ ยกมาพี้กันแล้วแล้ว คุณพ่อมานั่งพี้ให้นะ นั่งมันก็ได้ วางลงนี่แล้วละ วางลงหั้นละ เอาให้ได้เตรียมตัวเด้อ พวกเฮาพนมมือขึ้น เอากราบ